แปรงแต่งหน้า ฟองน้ำ นิ้วมือ อันไหนคือ the best ในการลงรองพื้น คลิปนี้มีคำตอบจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์จ้ะ โอเค คลิปนี้นะจ๊ะ เป็นคลิปตอบคำถาม Q&A ที่ว่าแปรงลงรองพื้น ฟองน้ำ และนิ้วมือ อะไรคืออุปกรณ์ที่ใช้ลงรองพื้นแล้วดีที่สุด คลิปนี้เกิดขึ้นเพราะว่าคำถามในคลิปแต่งหน้าหลาย ๆ ครั้งที่ถามหัวข้อนี้ว่ารองพื้นเนี่ยเราควรใช้อะไรลงดีระหว่างแปรงหรือฟองน้ำหรือนิ้วมือดีคะแล้วก็จะมีข้อถกเถียงต่าง ๆ นานาว่า
นิ้วมือสิดีที่สุดเนี่ยฉันใช้นิ้วมือมาตั้งแต่สาวยันแก่ตอนนี้ยังใช้ลงด้วยแปรงสิมัน control ได้มันให้ finish ที่ดีสม่ำเสมอเดี๋ยวบางคนบอกว่าต้องฟองน้ำสิมันให้ความตึบให้ความ
คือเขาถกเถียงกันเป็นเวลาเนิ่นนานแต่ไม่มีข้อสรุปในเรื่องนี้ ฉะนั้นคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นข้อสรุปในเรื่องนี้จ้ะว่าสิ่งไหนดีที่สุดนะจ๊ะ เริ่มจากนิ้วมือ นิ้วมือจะเป็นอุปกรณ์การลงรองพื้นชิ้นแรกที่เราใช้กันทุกคน ข้อดีของการใช้นิ้วมือในการลงรองพื้นก็คือ 1. มันง่ายแล้วก็เร็ว เพราะว่าเราสามารถ control ได้ง่ายเลยใช่ไหมจ๊ะ 2. นิ้วมือเนี่ยไม่มีรูพรุน ไม่มีรูพรุนเหมือนฟองน้ำไม่เป็นเส้นเหมือนแปรง เพราะงั้นมันก็เลยไม่ดูดซึมรองพื้นเลย ก็เลยไม่เปลืองรองพื้น เวลาลงไปบนผิวเนี่ยมันก็จะทำให้ทั้งตัว Product ในส่วนของรองพื้น ในส่วนของสารบำรุงสกินแคร์ใดๆอะไรต่างๆ มันลงสู่ผิวได้ 100% เต็มนะคะทุกคน แล้วเนื่องจากนิ้วมือของเราเนี่ยมันมีอุณหภูมิความร้อนแบบร่างกายแบบเดียวกับที่ร่างกายของเรามีใช่ปะมันก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์รองพื้นหรือคอนซีลเลอร์มันมีความเซ็ตตัวได้เร็วแล้วก็ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนคะแต่ด้วยคุณลักษณะนั้นมันก็เลยกลายเป็นข้อเสียด้วยเช่นเดียวกันนะคะทุกคนคะเนื่องจากว่าอุณหภูมิของนิ้วมือของเราเนี่ยมันทำให้รองพื้นมันเซ็ตตัวเร็วใช่ปะถ้าเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆแบบเจ๊นะคะทุกคนผิวแห้งมันเป็นอะไรที่ดูดน้ำของรองพื้นด้วยอยู่แล้วนะคะคุณแล้วประกอบกับความร้อนของนิ้วมือของเราอีกฉะนั้นเวลาที่คนผิวแห้งใช้นิ้วมือในการเกลี่ยรองพื้นมันก็จะทำให้รองพื้นมันเซ็ตตัวเร็วกว่าปกตินั่นเองแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราไม่เชี่ยวชาญในการเกลี่ยรองพื้นเลยมันจะทำให้การเกลี่ยรองพื้นของเรานั้นเซ็ตตัวเร็วแล้วก็เป็นคราบในที่สุดมันก็เลยไม่สม่ำเสมอนะคะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งก็คือความเรียบเนียนของนิ้วมือของเราเนี่ยเวลาเราลงรองพื้นไปบนผิวที่มันไม่ได้มีรอยขรุขระไม่ได้มีหลุมสิวหรือริ้วรอยมันก็โอเคแต่ถ้าเรามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เจ๊พูดมานะจ๊ะมันก็จะทำให้การลงของรองพื้นสู่หลุมสิวรูขุมขนหรือริ้วรอยของเรามันเป็นไปได้ยากเพราะว่ามันเรียบไงนิ้วมือของเรามันเรียบมันก็เลยทำให้คนที่มีปัญหาเรื่อง texture ผิวเนี่ยใช้นิ้วมือแล้วก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ในความเรียบเนียนแล้วก็ตัวรองพื้นเนี่ยไม่สามารถที่จะ coverage ในส่วนของ texture ของสิวที่นูนหรือรอยสิวที่มีความเว้าหรือริ้วรอยได้นั่นเองนะคะทุกคนคะนั้นขอสรุปเลยนะจ๊ะว่านิ้วมือเนี่ยมันเหมาะกับคนที่ไม่มีปัญหาผิวไม่มีปัญหาผิวก็คือผิวไม่ได้แห้งมากจนเกินไปผิวธรรมดาถึงมันเนี่ยโอเคมากไม่ได้มีปัญหาเรื่อง texture ของผิวนะจ๊ะคือผิวมีความเรียบเนียนใช้นิ้วมือได้เลยคือสบายๆผิวออกมาสวยเลยให้ coverage ที่มีความเป็นธรรมชาติมีความผิวอยู่เหมาะกับการใช้คู่กับ BB หรือ CC อ่ะขอวงเล็บไปนิดนึงสำหรับผิวแห้งแบบเจ๊จะใช้นิ้วมือในการลงพวก base makeup skincare แล้วก็รองพื้นประเภท tinted moisturizer อย่างตัวนี้ของ Laura Mercier หรือเป็น tint foundation พวก tinted moisturizer หรือ tinted foundation อย่าง 2 ตัวนี้อย่าง Laura Mercier กับ Maybelline Fresh Tint 2 ตัวนี้คือใช้นิ้วมือเกลี่ยแล้ว ได้ความกริบได้ความ glow ได้ความธรรมชาติสุดๆ ไปเลยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของการใช้นิ้วมือในการลงรองพื้นจ้ะแล้วก็ที่สำคัญนิ้วมือเนี่ยเหมาะกับผลิตภัณฑ์ประเภทแบบครีมครีมอย่างเช่นรองพื้นแบบครีม แล้วก็ brush on แบบครีม โดยเฉพาะคอนซีลเลอร์นะจ๊ะ เพราะว่าตัวนิ้วมือของเราเนี่ยมีอุณหภูมิที่มีความร้อนๆอยู่คอนซีลเลอร์ถึงแม้ว่าจะถูกวางลงไปด้วยแปรงแต่งหน้า แต่ยังไงการ tap ด้วยนิ้วมือเบาๆ ก็จะทำให้คอนซีลเลอร์มันมีความเรียบเนียนมากกว่าการใช้แปรงอยู่ดีจ้ะ ถัดมาเรามาดูการลงรองพื้นด้วยแปรงแต่งหน้ากันบ้างนะจ๊ะทุกคน โดยคลิปนี้เนี่ยเจ๊จะลงรองพื้นด้วยแปรงลงรองพื้น 4 แบบด้วยกัน เป็นแปรงลงรองพื้นของซุปเปอร์มัมนะจ๊ะทุกคนคะ และรองพื้นที่เจ๊ใช้สาธิตในการลงรองพื้นด้วยแปรงแต่งหน้า ก็เป็นตัวเดียวกันนะจ๊ะ ก็คือ Laura Mercier Real Flawless Weightless Perfecting Foundation เจ๊ใช้สี 2W2 Warm Linen นะจ๊ะ
เดี๋ยวเจ๊ลองปาดให้ดูทีละตัวแล้วกันนะว่าแปรงแต่ละตัวลงรองพื้นแล้วมีผลต่างกันยังไง
เวลา
แปรงทรงโดมแบบนี้ ขนยาวฟู รูปร่างมีความโค้งมนมากกว่าแปรงทารองพื้นแบบทั่วไปนะอันนี้
แล้วก็นุ่มกว่าด้วยเพราะความยาวของตัวแปรงเหมาะกับรองพื้นแบบน้ำหยดรองพื้นลงมาแบบนี้แล้วก็ใช้แปรงเก็บรองพื้นไปแล้วค่อยลงบนผิว
การลงรองพื้นด้วยแปรงทุกตัวห้ามหยดรองพื้นลงบนตัวแปรงเด็ดขาดนะจ๊ะต้องลงบนผิวหรือบนมือหรืออะไรก็ได้แล้วค่อย blend ลงมาแล้วค่อยมา blend บนผิวแบบนี้มันก็จะได้ finish แบบงานผิวงานธรรมชาติซึ่งไม่ได้เน้นการปกปิดมากเท่าไหร่สำหรับงานแต่งหน้าที่แบบ natural look แปรงทรงแบนความพิเศษของมันก็คือตัวขนแปรงที่เรียงตัวกันแบบต่างระดับแนบชิดไปเป็นทรงแบนๆแบบนี้
นะ
อันนี้เหมาะกับรองพื้นแบบน้ำจ้ะความสูงที่ต่างระดับของตัวแปรงแล้วก็ความแบนของมันอ่ะมันก็จะเป็นหน้ากว้างๆก็จะช่วยกระจายรองพื้นให้แนบไปกับผิวได้ง่ายขึ้นที่ลงด้วยแปรงทรงแบนตัวนี้มันจะมีความแบบ
ขึ้น
glow ฉ่ำๆมันจะไม่ได้แนบผิวเลยแนะนำให้ใช้คู่กับ Beauty Blender ก็จะทำให้พวกรองพื้นมันแนบสนิทกับผิวมากยิ่งขึ้น
มันก็
ใช้ได้ทั้ง full coverage แล้วก็ medium หรือ light ก็ได้นะอันนี้แปรงแบบนี้เอาไว้ลงมาร์กหรือเซรั่มแบบน้ำก่อนลงรองพื้นก็ได้นะแปรงทรงสามเหลี่ยมมันเป็นแปรงที่หนาแน่นตัวนี้เหมาะสำหรับการเข้ารูปใบหน้า พวกจุดที่เข้าถึงยากแบบรอบจมูก รอบดวงตาอะไรเงี้ยหรือจะใช้ในการ contour กรอบหน้าก็ได้ การผสมผสานของขนแปรงทั้งแบบสั้นแล้วก็แบบยาวให้ลงได้แบบอเนกประสงค์ทั้งรองพื้นเนื้อน้ำแล้วก็เนื้อครีมแบบนี้นะจ๊ะ
ยาว
finish การปกปิดผิวปานกลางถึงสูงนี้เจ๊ใช้ในการลงพวก
ตัว
shading แบบครีมได้ด้วยนะจ๊ะสะดวกแล้วก็เข้าซอกหน้าได้ดีสุดๆเลยอะแปรงทรงกลมสั้นหน้าตัดแบบนี้ขนแปรงอะมันจะสั้นๆ
สะ
แกนกลางอะมันแน่น หน้าตัดเรียบด้านข้างมนใช่ปะช่วยเบลอรูขุมขนได้ดี เหมาะกับการลงรองพื้นแบบ clean หรือใช้ลงแป้งพัฟก็ได้ตัวนี้ในเรื่องของ finish ไปแล้ว ให้เห็นว่าแปรงแต่ละตัวมีผลยังไงกับ texture ผิวนะจ๊ะ อันนี้เป็นการจำลอง texture ผิวแบบนูนๆหรือจำลองสิวแหละมันมีความนูนใช่ไหมว่าแปรงแต่ละตัวจะเป็นยังไง แปรงแบนเนี่ยพอลงไปจะเห็นว่ารองพื้นด้านหลังส่วนนูนอ่ะมันจะไม่ค่อยติดเห็นไหมมันจะมีส่วนที่ว่างอยู่ แต่แปรงที่มีขนแปรงที่ค่อนข้างยาว เรียงตัวเป็นแนวตั้งอ่ะทุกคนมันจะสามารถที่จะกระจายรองพื้นให้ครอบคลุมส่วนนูนของสิวได้ในลักษณะเดียวกันของคนที่มีรอยหลุมสิวนะจ๊ะตัวที่มีขนแปรงยาวๆ ก็คือ 3 ตัวยกเว้นทรงแบนอ่ะมันก็จะใช้ได้ดีกว่าสำหรับคนที่มี texture ผิวนูนหรือเป็นหลุมสิวเด้ออันนี้ทำให้ดูเพื่อให้เห็นชัดๆว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงถ้าใครที่ผิวมีริ้วรอยบ้างลึกบ้างเจ๊ก็จะใช้ตรงสันมือที่มีความตื้นลึกของริ้วมาช่วยทำให้ดูว่าแปรงแต่ละตัวมีผลอย่างไง เห็นได้ว่าแปรงขนยาวๆมันก็เข้าถึงซอกของรอยของเราได้ละเธอมันก็ต่างกันไปเด้อแต่สำหรับเจ๊มันจะมีตัวหนึ่งที่สามารถเข้าซอกริ้วรอยได้ดีก็คือแปรงทรงแบนเพราะว่ามันสามารถพลิกสามารถเอียงให้ตัวขนแปรงที่มันมีความแบนเข้าไปถึงซอกลึกได้โดยเฉพาะซอกใต้ตาที่เป็นร่องริ้วรอยลึกๆอ่ะจ๊ะเนี่ยทำให้ดูทุกสภาพผิวเลย
สรุปคือแปรงแต่งหน้าสามารถควบคุมความปกปิดได้หลายระดับตามที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นปกปิดน้อย ปกปิดกลางและหรือปกปิดมากนะจ๊ะทำให้การลงรองพื้นง่าย สามารถลงรองพื้นได้ทั้งผิวที่มีความเรียบเนียน ผิวที่มีความขรุขระผิวที่มีหลุมสิวหรือรูขุมขนกว้างและผิวที่มีริ้วรอยเลยนะจ๊ะเพราะว่าตัวขนของแปรงแต่ละชนิดนั้นสามารถที่จะพาเอารองพื้นเข้าไปในส่วนที่มันมีความไม่เรียบเนียนได้ดี ข้อเสียของการใช้แปรงก็คือมันจะมีการดูดซึมเอาตัวรองพื้นเข้ามาอยู่ในตัวของแปรงด้วยเล็กน้อย และสุดท้ายต้องเลือกขนของแปรงให้ดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าขนแปรงเนี่ยเป็นขนแปรงคุณภาพต่ำหรือขนแปรงที่เกรดไม่ดีเนี่ยตอนที่เราจิกเอาตัวรองพื้นเข้ามาใส่ในขนแปรงเนี่ยแล้วก็ลงไปบนหน้าเนี่ยเป็นเส้นหรือเป็นรอยของขนแปรงหรือบางแบรนด์มีขนแปรงหลุดออกมาติดอยู่บนหน้าเลยทำให้การแต่งหน้าของเราต้องแบบมาแก้ปัญหาต้องมาหยิบต้องมาซ่อมรองพื้นอะไรไปอีกนะคะทุกคนคะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะใช้แปรงแต่งหน้าต้องดูยี่ห้อที่ขนแปรงดีๆแล้วก็มีมาตรฐานและที่สำคัญคือต้องฝึกการใช้งานแล้วก็เลือกประเภทของแปรงให้เหมาะสมกับ coverage ที่เราต้องการนั่นเองจ้ะ และอุปกรณ์สุดท้าย Beauty Blender จ้ะทุกคนเจ๊ขอบอกก่อนว่า Beauty Blender ตัวเนี้ยที่เจ๊เอามาเป็นตัวสาธิตอะเป็นของ Brush 2 ซึ่งเจ๊ใช้งานจริงๆ มันก็เลยมีความเยินก็คือใช้แต่งลุคเนี้ยก่อนที่จะเนี่ยเจ๊ก็ใช้ของ Brush 2 ตัวนี้ ฉะนั้นมันก็เลยไม่ได้เป็นฟองน้ำหรือ Beauty Blender ในอุดมคติที่ทุกคนคิดว่าอู้มันจะต้องสวยมันสะอาดคือมันเยินแล้วนะคะนั่นเองนะทุกคนค่ะอ่ะมาพูดถึงเรื่องของฟองน้ำหรือ Beauty Blender กันจ้ะ Beauty Blender นะคะก็คือฟองน้ำที่มีความพุนและมีความแน่นสูงนะคะทุกคนแล้วก็เมื่อก่อนนี้เราอาจจะคุ้นเคยว่าการใช้ฟองน้ำหรือ Beauty Blender เจ๊ขอเรียกว่า Beauty Blender แล้วกันนะ เพราะ Beauty Blender ก็คือ Beauty Blender ค่ะทุกคน คืออะไรวะเจ๊คือลักษณะของ Beauty Blender อ่ะมันจะไม่เหมือนฟองน้ำที่เราในอุดมคติของเราอะฟองน้ำล้างจานหรืออะไรเงี้ยมันจะมีความแบบพรุนมากกว่ารูพรุนกว้างกว่า และมีความแน่นน้อยกว่า Beauty Blender อะทุกคนมันคือฟองน้ำที่สร้างมาเพื่อการแต่งหน้าโดยเฉพาะ ฉะนั้นเจ๊ขอเคารพมันด้วยการเรียกมันว่า Beauty Blender แล้วกันนะ Beauty Blender เมื่อก่อนนี้ที่เราใช้กันอาจจะเคยได้ยินมาว่าต้องเอาไปชุบน้ำให้เปียกหมาดเท่านั้นน่าถึงจะเอามาใช้ได้อะไรประมาณนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันจะมี Beauty Blender ที่สามารถใช้ได้ทั้งแบบเปียกแล้วก็แบบแห้งด้วยกันนะคะ ทุกคนเจ๊ก็จะลองสาธิตการใช้ Beauty Blender ในการลงรองพื้นให้ดูด้วยว่ามีความต่างกันยังไง แล้วรองพื้นที่เจ๊ใช้ในการสาธิตการลงรองพื้นด้วย Beauty Blender ก็คือ NARS Light Reflecting Foundation Foundation ตัวนี้นะจ๊ะ เจ๊ใช้สี Stromboli นะคะทุกคน รองพื้นของ NARS ตัวนี้เป็นรองพื้นที่เหมาะกับผิวแห้ง แล้วก็จะมีความเล่นแสง Light Reflecting อย่างที่ชื่อของเขาที่บอกนะคะ ฉะนั้นมันก็จะมีความ glow มีความฉ่ำในตัวค่อนข้างสูงนะคะทุกคนคะ ฉะนั้น finish ของมันก็จะเห็นเลยว่ามันมีความ glow ค่อนข้างดี แต่การใช้ฟองน้ำที่เปียกและแห้งต่างกันนั้นก็ให้ finish ที่ต่างกันเหมือนกันนะจ๊ะอ่ะไปดูเลย
ด้านนี้ใช้ฟองน้ำ brush tool แบบแห้งเก็บรองพื้นแล้วก็ลงบนผิว ทั้งสองด้านเจ๊ใช้รองพื้นของ NARS Light Reflecting ทั้งคู่นะจ๊ะ นี่คือ finish ของ foundation ที่ได้จากการลงด้วยฟองน้ำแห้ง แล้วเจ๊ก็จะใช้ฟองน้ำของ brush tool foundation sponge ตัวนี้ไปชุบน้ำบีบน้ำออกแล้วซับด้วยทิชชู่นะจ๊ะ ขอบอกว่าต้องซับด้วยทิชชู่จนกว่ามันจะแห้งแล้วไม่สามารถบีบน้ำออกมาได้ นั่นคือโอเคแล้ว จากนั้นก็ใช้ฟองน้ำเก็บตัวรองพื้นตัวเดิมลงอีกด้านหนึ่ง ถ้าลงใน layer แรกบนผิวสะอาดมันก็สามารถที่จะลากแบบนี้ได้นะ แต่ถ้าเป็น layer ที่ 2 เราจะใช้วิธีการกดเบาๆแต่เร็วๆอย่างนี้เท่านั้น ไม่งั้นอี layer แรกที่เราลงไปตะกี้เคลื่อน
สรุปนะคะสำหรับ Beauty Blender ถ้าเกิดว่าใช้แบบแห้งเนี่ยมันก็จะดูดซับพวกรองพื้นหรือไขมันส่วนเกินบนผิว หรือตัวรองพื้นส่วนเกินกลับมาด้วยนะจ๊ะทุกคนก็จะทำให้ finish ของรองพื้นที่ลงด้วยฟองน้ำแห้งเนี่ยมีความ matte มากกว่านะคะทุกคนดูตามภาพแล้วถึงแม้ว่าจะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่มันมีความ matte มากกว่าข้างนะจ๊ะแต่ในขณะเดียวกันมันให้ coverage ค่อนข้างดีด้วยนะคะทุกคนค่ะฟองน้ำหมาดเนี่ยก็จะมีความเปียกๆในตัวของมันถูกปะฉะนั้นมันจะไม่ได้ดูดเอารองพื้นหรือความมันบนผิวออกไปเยอะเท่าฟองน้ำแห้งนะคะทุกคนค่ะฉะนั้น finish ที่ลงบนผิวเนี่ยก็คือยังคงมีความ glow ของรองพื้นยังคงความไขมันไขผิวธรรมชาติของผิวเนี่ยเอาไว้สูง ก็เลยมีความ glow กว่า มีความฉ่ำกว่า แล้วก็ให้ finish ที่บางกว่านะคะทุกคน แต่ในขณะเดียวกันก็คือให้ความ coverage ที่น้อยกว่าด้วยในครั้งแรกที่ลง แต่ถามว่าบิวเพิ่มได้ไหมบิวเพิ่มได้ด้วยการแปะเบาๆ tap เบาๆนะคะบนผิว มันก็จะได้การ coverage ที่ดีขึ้น แต่ข้อเสียของการใช้ Beauty Blender ก็คืออุปกรณ์ชิ้นนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่กินตัวรองพื้นเยอะที่สุดใน 3 อันที่พูดมาเลยนะจ๊ะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือจะเปลืองรองพื้นหน่อยนั่นเองนะจ๊ะ และนี่ก็คือคลิปตอบคำถามนะคะ น่าจะได้คำตอบไปแล้วว่าระหว่างแปรงลงรองพื้นฟองน้ำและนิ้วมืออันไหนที่ใช้รองรองพื้นและดีที่สุดนะคะคำตอบสำหรับเจ๊คือ มันไม่มีอันไหนดีที่สุด มันมีแต่อันไหน เหมาะกับเราที่สุดนั่นเองค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าผิวไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แล้วก็ชอบใช้ BBCC Tinted Moisturizer Texture ของผิวเรียบเนียนไม่ได้ผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ย ก็นิ้วมือเป็นคำตอบที่ดีที่สุด เพราะว่ามันลงได้เร็วแล้วก็เหมาะกับสภาพผิวของเรานะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แต่งหน้าแล้วเริ่มมีปัญหาผิวมากขึ้น แล้วต้องการความโปรในการควบคุม coverage แปรงแต่งหน้าและฟองน้ำแต่งหน้าก็อาจจะเป็นคำตอบของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันเข้าไว้ใน YouTube หรือถ้าเกิดว่าดูใน Facebook Fanpage ฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์กันเข้าไว้เป็น top fan กันเข้าไว้ เพราะว่ามันจะมีกิจกรรมในการร่วมสนุกกันบ่อยๆนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คนทำคอนเทนต์แบบเจ๊จ้าแต่วันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนอ้อปอลอใครที่ชอบลุคนี้เจ๊มีทำคลิป how to เอาไว้นะจ๊ะ หลังจากนี้ก็รอดูกันได้เลยนะจ๊ะ โอเค ไปละ สวัสดีจ้า บาย